แล้วก็ศรีตลาก็รักทุกคนนะครับความรักของศรีตลานี้เป็นความรักที่ที่ผมจะพูดถึงตอนท้าย ผมก็กราบเรียนท่านว่าเออผมรู้จักคุณศรีตลาตั้งแต่ ตั้งแต่ผมแอบชื่นชมเธอโดยเธอไม่รู้จักว่าผมเนี่ยชื่นชมเธอมาก คือเราเราชื่นชมคน คนมีความสามารถประการแรก แล้วก็ชื่นชมคนที่มีคุณธรรม ความดีความงามนั้นก็อย่างที่ทราบกันว่ามันมาก่อนแล้วมันก็ไปก่อน นะครับแต่สิ่งอย่างที่ โสเคราติสพูดด้วยว่า ความงาม ความจริง และความดี คนเรามักจะมองความงามมันก่อน แต่ผมพบความงามของคุณศรีตลาครั้งแรกแล้วก็ผมพบว่า สิ่งที่เหนือจากความงามของคุณศรีตลาคือความจริง คุณศรีตลาเป็นคนจริงทำจริงทำงานจริงอุทิศตัวเองให้กับงานจริง รักงานจริง ดูง่ายๆอย่างเรื่องร้องเพลง อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปคุณศรีตลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงความจริงที่รักในการดนตรี แล้วก็สุดท้ายคือที่ผมต้อง ขอกราบเรียน ท่านที่รักศรีตลาและศรีตลาก็รักท่านก็คือว่าความดีครับ คุณศรีตลาเป็นคนดี เป็นคนดีอย่างอย่างที่ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ครับเพราะว่าผมอยู่วงการหนังสือพิมพ์มาห้าสิบห้าปี ได้พบกับ คนต่างๆเยอะแยะคุณศรีตลา ขึ้น ลง บางคนขึ้น แล้วก็ตกลงมาตกมาเหมือนกับ หินที่ตกลง จากหน้าผา ตกแล้วก็ตกเลยไม่ขึ้นมาอีกตกเร็วเลยบางคนตก แต่ตกเหมือนกับ ขนนกหรือขุยนก ตกลงมาแต่มันก็จะค่อย ลอยลงไปเรื่อยๆไม่ตกทันที พอมีกระแสกรรมที่ดีก็จะลอยขึ้นอีก แต่จะให้กลับไปอยู่บนหน้าผาเดิมมันคงไม่ได้ แต่บน อากาศที่ว่างเปล่าที่เราล่องลอยถึงความดี มันเป็นพลังที่คุณศรีตลาไม่รู้หรอกว่าพลังของคนที่แอบรักคุณชื่นชมคุณ เขาให้กำลังใจคุณ มีหลายอย่างที่ผม ผมผม สวดมนต์ให้คุณศรีตลา ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้พบกัน แต่ผมถือว่าเราเป็น ชาวพุทธด้วยกัน สิ่งที่ผมทำผมตื่นนอนตีสี่ นะครับก็สวดมนต์ให้ เจ้าเวรเจ้ากรรม สวดมนต์ให้กับผู้มีพระคุณ สวดสวดมนต์ให้ปิยมิตรกัลยาณมิตร สวดให้ทุกคน สัพเพสัตตาแผ่เมตตาให้ทุกคน เมื่อก่อนที่จะเข้ามาคุณศรีตลาบอกว่าผมถามว่าแหวว โอ้เหตุการณ์ผ่านไปเป็นหลายสิบปีเกือบครึ่งศตวรรษ คุณแหววก็เหมือนเดิมเหมือนศรีตลาที่ผมเคยเห็นเมื่อตอนเป็นดาวจุฬา เป็น เราจุฬาใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นหรอฮะหรือว่าเป็นดาวใจผมก็แล้วกัน
ไม่เข้าตากรรมการตอนไปอยู่จุฬาแบบน่าเกลียดจะตายผอมจะหล่อแล้วก็สูงโย่งแล้วก็โอ้ยหน้าตาเหมือน ตาสำลักน้ำ
ไม่ถึงขนาดนั้นนั่นแสดงว่ารูปนั้นไม่เที่ยง นะฮะผมรู้จักคุณศิลาอีกครั้งหนึ่งคือตอนนั้นเป็นดาวจุฬาในความรู้สึกผมผมไม่รู้นะฮะเดินอยู่ที่ครุศาสตร์จุฬา อาจารย์แม่ผมรู้จัก ก็บอกคนเด็กคนนี้น่ารักผมก็เออน่ารักคือคุณศิลานั้นรุ่นน้องผม หลังจากนั้นผมรู้คุณศิลาอีกเมื่อเธอได้แสดงความสามารถการแสดงการแสดงบนเวที ละครโทรทัศน์ภาพยนตร์ ผมบอกคนนี้เนี่ยก็คือ คือคือคนที่เป็น นางเอกในยุคนั้นขึ้นมาแต่คุณศิลาเนี่ยไม่อุทิศตัวเองให้กับการแสดง อยากจะทำงานธนาคารคุณศิลาก็ประสบความสำเร็จจากการทำธนาคารกรุงเทพ ประสบความสำเร็จมากๆแล้วหลังจากนั้นก็ไปสู่ความสำเร็จอีกเป็นแอร์โฮสเตส ถูกไหมฮะ
ก็ก็ อาจจะใช่
ไม่ใช่เป็นนะฮะเป็นแอร์โฮสเตส
เป็นเป็นค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นความฝันของผู้หญิงเนี่ย
แต่ผมไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า
สุดสำเร็จนะคือศิลาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเป็นวิศวกรรมที่ดี
จีบกัปตันไม่ได้สักคน
พูดจริงๆแอบหลงรักนะฮะแต่ไม่กล้าเพราะว่า <laughs> พูดตรงๆผมผมก็อายุมากกว่าคุณสี่คุณสิบห้านะฮะหลงรักแต่เรารู้ว่าเราไม่เหมาะสมความยากจนของผมอีกอย่างนึงนะ
ตายแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเนี่ย
<laughs> ก็ก็ผมใจหายที่คุณศรีตราคุณแบบบอกว่านี่จะเป็นการร้องเพลงคอนเสิร์ต เราจะไม่พูดครั้งสุดท้ายไม่มี